เราตัดสินใจจะสมัครงานใหม่เนี่ยมันมีเวลา gap แค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน ยี่สิบ กว่าวัน พี่ใช้อยู่คำหนึ่งแล้วแบบบอกตัวเองเสมอว่า the result speak itself อะตราบใดที่เราไม่ฝึกผลไม่ออกมาก็เท่านั้นนะคะ
ผมจะไปตั้ง status แป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือตัวอย่างคลาสสอนสดผ่านซูมที่จัดขึ้นให้ทุกเดือนเพื่อเก็งข้อสอบนะครับสำหรับน้องคอร์สออนไลน์ Full TOEIC พี่นุ้ยเป็นใครทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ พี่นุ้ยนะคะ ตอนนี้พี่หา challenge ให้กับตัวเองใหม่เนาะ ก็คือออกมาสมัครงานใหม่ มาสมัครงานใหม่ ในที่สมัครงานใหม่เนี่ย ก็คือต้องการในส่วนของคะแนน โทอิค เราก็ไปสอบครั้งแรกมาเลย พอสอบครั้งแรกมาก็รู้สึกว่าหนึ่งก็คือเราฟังแบบไม่โฟกัส ในส่วนของ grammar พี่ใช้เวลาเยอะ แต่เนี่ยมันก็เลยทำให้ part เจ็ดอะ อย่างที่ครูหมอบอกค่ะว่ามันหายไปเลยสองแถวหลังเนี่ยแทบจะแบบไม่ไปถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยในการสอบ ก็ต้องบอกว่าโชคดีแหละที่มีโอกาสได้เจอคลิปของทางครูม็อบใน YouTube ด้วยระยะเวลาที่เราตัดสินใจจะสมัครงานใหม่เนี่ยมันมีเวลา gap แค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน ยี่สิบ กว่าวัน ก็ตัดสินใจสมัคร full course ของ โทอิค ไป เทคนิคที่พี่พี่ชอบเนาะแล้วก็นำไปใช้มันใช้ได้จริงๆก็คือต้นกลางปลายเนี่ยอันนี้คือชัดมากเรื่องของการตัด choice มันทำให้ประหยัดเวลาไปแบบมากจริงๆในครั้งที่สอบมา เจ็ดร้อยห้าสิบ ครั้งนี้ค่ะที่ได้มาก็คือว่าพี่ไปถึงแถวสุดท้ายพี่ไปถึงแถวสุดท้ายดีใจมากคือการสอบไปถึงแถวสุดท้ายต้องขอบคุณทางครูม็อบอีกทีนึงก็คือในส่วนของวันที่มี ยี่สิบ วันเนี่ยพี่ใช้สอง week ในการฟังคลิปทั้งหมดแล้วก็อาจจะมีแชทถามครูม็อบบ้างแต่ว่าในอีก week นึงที่เหลือค่ะแบ่งเวลาเลยว่าเราจะตั้งใจว่าเราจะทำข้อสอบให้เยอะที่สุดที่ครูม็อบพูดบ่อยๆว่าเราต้องฝึกพอพอเอาเทคนิคพวกนี้มาฝึกมันทำให้เราชินดังนั้นพอเราชินแล้วอ่ะพอไปเจอข้อสอบมันก็เหมือนเราทำที่เราฝึกเนี้ยค่ะมันก็คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะช่วยในทุกคนได้อะค่ะ
อะไรทำให้เราคลิกว่าเฮ้ยเราต้องเอาเทคนิคไปฝึกนะไม่ใช่ว่าเรารู้แล้วแล้วเราเราพร้อมแล้วอะไรเงี้ยอะไรอะไรเป็นตัวเอ๊ะมันต้องมันต้องฝึกนะ
เหมือนถ้าเราเรียนไปแล้วเราไม่นำมาใช้อ่ะเออเหมือนเลื่อยไม่ลับมันก็ไม่คมอ่ะพี่รู้สึกอย่างนั้นอ่ะเราทำมาเราเรียนมาทั้งหมดอ่ะต่อให้เรียนเยอะแค่ไหนเราเราไม่เอามาลองวิชาเราเลยอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะแบบผ่านมันไปได้เนาะแล้วพี่ก็แบ่งแบ่งช่วงเวลาค่ะก็คือว่าช่วงเช้าพอตื่นมาเราจะ fresh มากเนาะฉะนั้นเราเราฟังพอแบบพี่พี่แบ่งเป็นสอง part อ่ะคือฟังแล้วก็ reading เนาะช่วงฟังเนี่ยพี่จะฟังตอนเช้าไม่ว่าจะแบบทำอะไรก็จะใส่หูฟังเปิดฟังอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ฟังไปด้วยแล้วถ้าช่วงทำข้อสอบก็จะเลือกแบบฝึกตอนเช้าในส่วนของ part ฟังอะนะคะก็จะฝึกตอนเช้าส่วนอันไหนที่ฟังแล้วแบบมันไม่ถูกต้องเป็นข้อที่มันหลุดอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดฟังฟังอีกซึ่งต้องบอกว่าในหนึ่ง week ค่อนข้างทำให้ตัวเองมีระเบียบวินัยมากมากๆเลยเออประมาณนี้เนาะแล้วก็ส่วน reading ก็ก็ต้องฝึกค่ะแล้วก็ฝึกแบบจับเวลาด้วยอย่างที่ที่ครูม็อบแนะนำเพราะถ้าไม่จับเวลาเราก็เพลินอีกซึ่งต้องบอกว่า part หลังๆอ่ะมันง่ายนะเราไปไม่ถึงมันอ่ะ
ตื่นมากี่โมงเนี่ยครับก่อนไปทำงานที่แบบว่าตื่นมาฟังอะตีสี่เหรอ
ก็ ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดเพราะจริงๆคลาสมันมีเวลาประมาณสี่สิบห้านาทีนะไม่ไม่เช้ามากค่ะเพราะมันเราเสร็จก็คือเสร็จอะสี่สิบห้านาทีอะประมาณนั้นอะเออก็ฝึกไปทุกเช้าอะไรเงี้ยต้องขอบคุณจริงๆที่มาเจอคอร์สนี้เนาะได้เทคนิคซึ่งจริงๆเทคนิคอะไม่ได้ยากเลยมันเหมือนเทคนิคที่ใกล้ตัวมากแต่ว่าเอ๊ะเออมันทำให้เราคิดเป็นระบบมากขึ้นอะเออฟังแล้วก็ไม่หลุดลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้เวลาก็น้อยพี่ก็มีแนะนำน้องๆไปหลายๆคนเหมือนกันแนะนำพี่ด้วย
ขอบคุณครับ
พี่ฝึกฟังแรกๆอ่ะอ่าพี่แยกพวก linking sound ยังไงอะครับแบบ linking sound แบบประเภทแบบเสียงที่มันเชื่อมกันแล้วมันทำให้คำมันเพี้ยน
เป็น
อ๋อ
นะครับฟังฟังแบบจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อยครับอย่างเช่นแบบอ่า let us เนี่ยบางครั้งเขาอ่านเชื่อมเป็น let us เนี่ยครับ
ฟังบ่อยๆอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ไม่แล้วไม่คือต้องบอกว่าพอฟังอ่ะแล้วในข้อสอบที่พี่ลองอ่ะมันมีตัวเฉลยเนาะมันมันมีมันมีสคริปต์อ่ะเราก็อ่านแล้วทีเนี้ยพอเราฟังไปบ่อยๆอ่ะพี่ว่ามันจะลื่นหูแล้วก็ในข้อสอบที่เราสอบมาสำเนียงอ่ะมันไม่เพี้ยนจากนั้นหรอกพี่ก็ฝึกบ่อยๆเลยอ่ะอันนี้ต้องบอกว่ามันใช้การฝึกจริงๆอ่ะแล้วก็สำนวนอ่ะมันไม่เปลี่ยนอ่ะประมาณสัก week นึงเนี่ยพี่ test ข้อสอบมากกว่าห้าชุดอ่ะ inspire ตัวเองก่อนอ่ะแล้วก็ motivate ตัวเองให้ได้ว่าแบบเราต้องได้เราต้องได้อะไรอย่างเงี้ยเออเป็นสำคัญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟังบ่อยๆแล้วมันจะชินกับสำเนียงเพราะพี่ว่าสำเนียงใน โทอิค อ่ะเท่าที่พี่ฟังมาห้ารอบของข้อสอบนะรวมที่สอบอีกเป็นเจ็ดอ่ะพี่ว่าไม่ต่างไม่ค่อยต่างมันจะวนอยู่อย่างนั้นอ่ะมันจะวนแบบนั้นนะคะหรือหรือไม่แน่ใจนะครูม็อบอาจจะเสริมได้นะคะ
ไม่ใช่จำได้นะแต่มันลืมไม่ลง
โอ้โห
<laughs> เออแล้วก็เหมือนเราได้ยินคำว่า WhatsApp อะทำไมเขาลิงก์อย่างเงี้ยทำไมเราถึงรู้อะว่ามันคือ WhatsApp อะเพราะเราชิน
คือผมสอบกพใช่ไหมแล้วสำหรับกพอ่ะกระดาษคำถามอ่ะเขาให้เราเขียนขีด keyword ได้เต็มที่เลยแต่พอทีนี้ไปสอบ โทอิค ผมแตะกระดาษคำถามแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็มาเตือนมาเตือนเนี้ยผมก็แบบเอ้าเฮ้ยอะไรวะ แล้วจะทำยังไงแล้วจะดูยังไงไม่ให้มันลายตาอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ตก ตกใจเลยโดนชาร์จ <laughs> คุณคุณ
ครับ
เออ
พี่พี่ก็โดนอ่ะ <laughs> พี่อยากอยากเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าพี่ก็โดนเหมือนกัน
ดีครับดี
เพราะว่าไปไปครั้งแรกอ่ะเราเราเราอ่านเนาะเราเราเป็นคนอ่านหนังสือเราต้องขีดอ่ะยังไงเราก็ต้องขีดแล้วจะบอกว่าพี่อ่ะห่างจากการสอบโทอิคมาประมาณแบบสิบปีอัพเนาะซึ่งข้อสอบมันก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนแล้วต้องบอกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะพี่จำได้ว่าเขียนได้เหมือนขีดได้อ่ะแล้วมารอบเนี้ยพี่ก็ขีดแล้วเขาก็เดินมาพี่ก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยพี่ก็ทำแล้วพี่ก็มาเจอในคลิปครูม็อบนี่แหละว่าต้องทำยังไงเออก็ก็พยายามใช้นิ้วช่วยในการแบบเออให้เรามีสัมผัสนะทุกอย่างมันเขียนไม่ได้จริงๆอ่ะเอออันนี้ก็ต้องฝึกอย่างที่พี่บอกค่ะว่าแบบฝึกให้ชินอ่ะใช่ยังไงก็ต้องฝึกให้ชิน
ให้มัน
ไอความเคยชินนี่สร้างยากนะอ่ะถ้าไม่ถ้าไม่มีวินัยก็ต้องบังคับให้ตัวเองมีอยู่ดีๆเราจะไม่เคยชินตื่นมาฟัง listening แบบทั้งปีหรอกแค่เดือนสองเดือนแค่นั้นเองชินแป๊บเดียว แล้วได้ข่าวว่าพี่จะใช้เพิ่มขึ้นไปอีกคือแปดร้อยห้าสิบใช่ไหม
ที่ตั้งใจไว้แบบนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วเนาะว่าคือด้วยระยะเวลาอันสั้นอะเราเรา
อ่า
up จากส่วนหนึ่งที่เราได้ตอนนั้นน้อยเนาะแล้วก็มาเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบแต่ว่าใดๆก็คืออยาก up ขึ้นไปอีกเมื่อมันมีโอกาสอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้คือมันเหมือนมันฝึกไปแล้วอะนั้นเราก็อยากไปลองอีกทีนึงอะไรเงี้ยค่ะก็ตั้งใจไว้ว่าจะจะแตะแล้วก็ต้องเอามาฝากครูหมอให้ได้
ขอให้ราบรื่นแบบรอบแรกนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่นุ้ยนะ เดี๋ยวเรารอรูปพี่นุ้ยขึ้นอีกรอบหนึ่ง แต่เป็นเลขแปด
<laughs>
ไม่ใช่อายุนะ แต่หมายถึงเป็นคะแนนโทอิค
เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยเหมือนกันค่ะ ฝึกบ่อยๆแล้วเราจะชินค่ะ พี่ใช้อยู่คำหนึ่งแล้วแบบบอกตัวเองเสมอว่า the result speak itself อะตราบใดที่เราไม่ฝึกผลไม่ออกมาก็เท่านั้นนะคะ
ผมจะไปตั้ง status แป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนรอนะ <laughs> ก็ก่อนที่จะเริ่มคลาสนะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีเพื่อนเราทำได้ เขาพูด key ที่น่าสนใจมาคือเรื่องวินัย เรื่องการการแบ่งเวลานี่เป็นเป็นคำเป็นคำง่ายๆนะ บอกว่าตื่นเช้ามาทำอะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ เออ คือแค่แค่นั้นจริงๆ เป็นเรื่องง่ายๆ รอบตัวที่เราแค่ต้องบังคับตัวเองขึ้นมาทำแม้วันนั้นเราจะไม่อยากทำก็ตาม ถ้าเราเห็นว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนยังไงหลังจากเราได้คะแนนโทอิค เช่น ได้งานใหม่ ได้เพื่อนใหม่ ได้เงินเดือนหรือค่าภาษาที่เพิ่มขึ้น ได้โอกาสใหม่ๆเข้ามา อย่าลืมภาพนั้นครับ มันจะทำให้เราตื่นเช้าขึ้นมา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ม็อบด้วยครับ มาอัปเดตคะแนน TOEIC ของน้องๆในคอร์สกันครับ เคล็ดลับความสำเร็จเหมือนกันหมดเลยครับ รู้เทคนิคเยอะแล้ว ต้องนำไปใช้จริงในห้องสอบได้ เคยเห็นคอร์สออนไลน์ที่คนสอนนัดมาเจอกันทุกเดือน เก็งข้อสอบให้ผ่านซูมไหมครับ ถ้าเราใช้ TOEIC หกร้อยห้าสิบ แต่มีเวลาเตรียมตัวแค่ หนึ่ง เดือน แผนเราเป็นอย่างนี้ครับ เรียนเทคนิคในคอร์ส Full TOEIC ให้จบภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ เก็บเคสข้อสอบในคอร์ส แล้วเข้าซูมที่พี่ม็อบจัดให้ทุกเดือน เพื่อฝึกเทคนิคเหล่านั้นให้เกิดความเคยชิน เพราะเวลาอยู่ในห้องสอบไปนั่งนึกสดไม่ทัน สอง step ง่ายๆแค่นี้เองครับ แก้ปัญหารู้เยอะแต่นำไปใช้ในห้องสอบไม่ได้นะครับ คอร์ส Full TOEIC ราคาพิเศษจากราคาเต็ม หกพันหกร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหกร้อย เท่านั้น รวมเทคนิคพิชิตข้อสอบ TOEIC กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บทเรียน พร้อม quiz และแนวข้อสอบ มาพร้อมเอกสารและแผ่นพับสรุป grammar ให้ดาวน์โหลด ลงเรียนแล้วอย่าลืมมาเจอกันในซูมครับ พี่ช่วยเต็มที่